เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับต้อนรับเข้าสู่เดือนที่ เจ็ด ของปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการนะปีนี้เกมเปิดใหม่กันเยอะแน่นจริงๆครับและก็เป็นประจำต้นเดือนแบบนี้นะครับที่เราจะพามาจัดอันดับกันกับ สิบสอง อันดับเกมฟรีมาแรงยอดฮิตที่มีคนเล่นเยอะที่สุดมากที่สุดในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับเราจะนับเฉพาะเกมมือถือสโตร์ไทยเท่านั้นนะและก็ต้องวงเล็บเอาไว้เลยว่าเป็นเกมฟรีทุกเกมครับไปดูกันเลยครับว่าเกมเมอร์บ้านเรานั้นชอบเล่นเกมไหนกันบ้างและมีเกมไหนที่เข้ามาเกาะติดชาร์ตทั้ง สิบสอง นี้ส่วนเกมไหนครับจะเป็นแชมป์หรือหลุดออกไปบ้างนั้นก่อนจะไปรับชมครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อันดับที่ สิบสอง eFootball สองพันยี่สิบสี่ สามารถเกาะติดชาร์ตเอาไว้อย่างเหนียวแน่นจริงๆครับสำหรับเกมบอลบนมือถือครับที่ตอนนี้กระแสความร้อนแรงของฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ยังมาอย่างต่อเนื่องแล้วครับเดือนที่แล้วครับทำเอาไว้ได้อันดับที่ ห้า นะรอบนี้หล่นมาเป็นเบอร์ สิบสอง ของชาร์ตแต่โดยรวมแล้วยังถือว่าคนออนไลน์กันเยอะตลอดทั้งวันแถมยอดโหลดเนี่ยแล้วก็ยอดเติมเงินค่อนข้างสูงลิบลิ่วเลยคอเกมบอลเนี่ยผมบอกแล้วเกมนี้ห้ามพลาดครับโดยดีไซน์ของงานภาพกราฟิกไม่กินสเปคจนเกินไปแถมภาพสวยอีกด้วยมือถือเล่นกันได้แบบลื่นๆแหละครับ อันดับที่ สิบเอ็ด Call of Duty Mobile หล่นจากอันดับที่ แปด จากเดือนที่แล้วมาอยู่ที่ สิบเอ็ด ครับคงเป็นเพราะว่ามีเกมใหม่ออกมากระแสแรงกันแทบไม่เว้นแต่ละวันครับทำให้จำนวนคนเล่น Call of Duty Mobile ในช่วงนี้ก็เบาบางลงอย่างเห็นได้ชัดนี่คือเกม shooter เอ พี เอส เกมแรกๆบนมือถือครับที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องและก็ยาวนานด้วยงานภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยดูดีเลย gameplay ที่สนุกเร้าใจเปิดมาหลายปีแต่ว่าความฮิตของคนออนไลน์นั้นก็ไม่แพ้กับเกมใหม่ๆนะครับที่สำคัญครับกิจกรรมอัดแน่นตลอดแทบทั้งเดือนนะทั้งสายฟรีสายแจกหรือจะเป็นสายเปย์ครับรอบนี้ X กับ Pop Idol สุดน่ารักครับเห็นแล้วแทบจะอดใจกันไม่ไหวเลยมาพร้อมกับ skin ปืนเอฟเฟกต์และของแต่งกันอีกเพียบอัปเดต Battle Pass ซีซั่นหกกิจกรรมหน้าร้อนเดือนหน้ารอดูครับว่า Call of Duty Mobile จะ comeback กลับขึ้นไปได้หรือไม่ครับ อันดับที่ สิบ Tarisland เข้ามาติดชาร์ตเป็นครั้งแรกครับ หลังจากเปิดตัวไปได้ไม่นานนะ กับเกมเก็บเวลตัวใหม่ล่าสุด ที่ตอนนี้เปิดให้บริการบน store ไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในรูปแบบของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Open World ครับ เป็นเกมจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Tencent นั่นเอง ผู้ที่ชอบบ่นว่าไม่ชอบเกมมี auto นะ ต้องมาลองเล่นเกมนี้กันเลยครับ เพราะว่าเกมนี้คุณจะได้กดมือเองกันแบบเพียวๆล้วนๆครับภายในเกมนั้นจะมีให้เลือกหลากหลายคลาสอาชีพด้วยกันครับ ให้เลือกเล่นกันตามถนัดตามความชอบไปเลย รวมถึงระบบ life skill ฟาร์มทรัพยากร craft ของก็มีให้เล่นเช่นเดียวกันครับ gameplay จะเน้นการลง dungeon แบบทีมครับตะลุย fight บอสยักษ์ รองรับภาษาไทยกันมาแล้ว กราฟิกนั้นถือว่าสวยงามขั้นเทพครับ รองรับการเล่นทั้งเวอร์ชัน พี ซี แล้วก็เวอร์ชันมือถือกันได้ แต่บอกไว้ก่อนว่านี่จริงแล้วครับ มันเป็นเกม พี ซี เพราะว่ากินสเปคเครื่องค่อนข้างหนักมากใครมือถือไม่แรงเนี่ยก็คงยากครับที่จะเล่นได้แบบลื่นๆ เป็นเกมเก็บเวลขนาดแท้ครับที่ไม่เล่นง่ายเหมือนเกมยุคใหม่ ใครสนใจลองดูด้วยตัวเองครับ อันดับที่ เก้า Zenless Zone Zero เกมแอคชั่นน้องใหม่จากค่าย HoYoverse ครับ เปิดตัวกันไปแบบสดๆ ร้อนๆนะกระแสตอบรับดีเกินคาดจริงๆ เข้าวินมาเป็นอันดับที่ เก้า ประจำเดือนนี้ครับ โดยตัวเกมจะมาสไตล์อนิเมะงานถนัดของค่ายนี้กันโดยเฉพาะแล้วครับ งานภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ภาพสวยจัดเต็มกันมาอย่างแน่นอนตามคลิปที่เห็นนี้กันเลยครับ แถมบรรยากาศเนี่ยมาแบบธีมเมืองญี่ปุ่นขนาดแท้กันอีกด้วย ส่วนการเล่นเนี่ยจะเน้นการกดเองทั้งหมดครับ ทั้งการโจมตี การเคลื่อนที่ต่างๆ การใส่ skill ครับ ถือได้ว่าเป็นงานที่ค่อนข้างคุณภาพจริงๆ พ่วงด้วยกิจกรรมแล้วก็อีเวนต์ต่างๆครับ มี เอ็น พี ซี ให้พูดคุยแล้วก็ผูกมิตรชมเมืองสวยบรรยากาศดีมากๆ รองรับการเล่นแบบ cross platform ครับกันมาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง PlayStation พี ซี แล้วก็เวอร์ชันมือถือ มือถือที่จะเอาไว้เล่นเกมนี้ครับ ก็ต้องมีคุณภาพดีระดับหนึ่งครับ ถึงจะสามารถเล่นกันได้แบบลื่นๆ ภายในเกมรองรับภาษาไทยกันมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันดับที่ แปด Ragnarok Rebirth แค่ชื่อเกมเนี่ยก็โคตรจะคุ้นหูกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ บอกตามตรงว่าเกมที่มาจาก Ragnarok บนโลกใบนี้นั้นโคตรเยอะจริงๆครับ พอๆกับพวกซีรีส์เกมสามก๊กเลยนะ มากันแทบทุกเวอร์ชั่นทุกแนวกันนับไม่ถ้วนครับ แต่ถ้าถามว่าเล่นไหมครับ ก็คำตอบคือเล่นอยู่ดีนะครับ รอบนี้จะมารูปแบบของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แนวตั้งครับ รูปแบบการเล่นเนี่ยก็ยังคงสไตล์คล้ายเดิมครับ คงเอกลักษณ์เอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ทั้งแฟชั่น รูปร่างต่างๆ สัตว์ขี่คลาสอาชีพ ข้อดีคือมันเล่นง่ายกว่าเก่าเยอะ แทบไม่ต้องทำอะไรให้วุ่นวายครับ เพราะว่าเขาใส่ auto กันมาให้ทั้งหมดเลย auto quest auto battle auto bot ฟาร์มทรัพยากรมาให้แบบ auto ทั้งหมดครับ มีภาษาไทยมาให้ได้ด้วย ไม่ว่าจะทำออกมากี่เวอร์ชันครับ อะไรที่เป็น Ragnarok ก็ยังคงมีเสน่ห์แล้วก็ขายได้เสมอครับ อันดับที่ เจ็ด Honkai Star Rail comeback กลับเข้ามาติดชาร์ตกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ Honkai Star Rail ครับนี่คืออีกหนึ่งเกมจากค่าย HoYoverse ครับที่เข้ามาติดชาร์ตในคลิปนี้ค่ายนี้นั้นโดดเด่นเรื่องงานอนิเมะคุณภาพ Next Gen จริงๆและก็ทำมาแต่ละทีเนี่ยคือเล่นกันได้แบบยาวๆเลยนี่เกม อาร์ พี จี Turn Based ครับที่ใส่การเล่นกันมาแบบครบครันเล่นไม่ยากแต่สนุกแทบวางไม่ลงบวกกับงานภาพกราฟิกที่อลังการงานสร้างแทบจะสวยที่สุดในมือถือกันแล้วละครับเล่นได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือเองด้วยเกมนี้มีการอัปเดตเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้เป็นเวอร์ชั่น สองจุดสาม โดยจะมีการเพิ่มพื้นที่เรือประกายอัคคีกันเข้ามาใหม่ครับรวมไปถึงตัวละครใหม่ๆกันเข้ามาอีกเพียบอาทิเช่นไฟไฟและก็เจดตัวละครห้าดาวครับในเรื่องที่จะเพิ่มเข้ามาให้เข้มข้นกันเข้าไปอีกครับเดือนหน้าคงต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าจะทำอันดับได้ดีแค่ไหนครับสำหรับเกมนี้ อันดับที่ หก Mobile Legends เปิดเทอมกันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมครับสำหรับเกมนี้ก็ยังมีคนเล่นเยอะอย่างต่อเนื่องจริงครับกับสุดยอดเกม MOBA ขวัญใจชาวเกมเมอร์สายหม้อเอ้ยสายตีป้อมครับจากอันดับที่ เจ็ด ครับขยับขึ้นมาเล็กน้อยครับเป็นเบอร์ หก ในเดือนนี้และนี่คือเกม MOBA ที่ฮิตที่สุดอีกหนึ่งเกมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราครับด้วยความที่ฮีโร่เยอะจริงและการเล่นเนี่ยเข้าใจกันได้ไม่ยากเข้าถึงกันได้ง่ายๆอย่างแน่นอนถือได้ว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จกันมาแล้วแบบล้นหลามครับในเดือนนี้กิจกรรมกันเข้ามาเพียบครับต้อนรับฮีโร่คนใหม่อย่างจูซินสุดน่ารักเห็นแล้วอยากได้เลย skin ใหม่ของน้องไลลาครับ skin ระดับ collector เกมนี้อย่างที่รู้ครับว่าเล่นแล้วไม่มีเหงานะของแจกก็ว่าเยอะแต่ของขายเนี่ยเยอะกว่าครับ อันดับที่ ห้า Garena อาร์ โอ วี หลังจากที่เสียแชมป์กันไปครับก็หลุดวงโคจรกันมาแบบยาวๆเลยนะเดือนนี้เบียดป้ายแซง Mobile Legends มานิดเดียวเท่านั้นเองกระแส อาร์ โอ วี ช่วงนี้ครับก็ดูเฉยๆครับแต่โดยรวมก็ยังถือว่าดีกว่าหลายๆเกมสำหรับแฟน อาร์ โอ วี ตอนนี้คงต้องโฟกัสที่การแข่งขัน เอ พี แอล สองพันยี่สิบสี่ ครับที่เข้มข้นเอามากๆในช่วงต้นเดือนนี้และเขาเนี่ยก็มีแจก skin Legend ฟรีถาวรกันอีกด้วยครับเพียงแค่ร่วมรับชมแล้วก็เชียร์ทีมไทยครับให้คว้าแชมป์ เอ พี แอล สองพันยี่สิบสี่ มาให้ได้ครับในวันที่ หกถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้นะเริ่มแข่งตอนเที่ยงครับห้ามพลาดเลยเดือนหน้ามาลุ้นเอาใจช่วยนะครับสำหรับแฟนๆ อาร์ โอ วี ว่าจะทวงเบอร์หนึ่งกลับมาได้หรือไม่หรือว่าจะหลุดกันไปแบบยาวๆครับ อันดับที่ สี่ พับ จี Mobile หล่นลงมาจากที่ สอง มาอยู่ที่ สี่ ในเดือนกรกฎาคมครับ กับสุดยอดเกม shooter Battle Royale ครับ ที่เวลาผ่านไปหลายปี แต่ว่าความฮิตและก็ฐานแฟนคลับเนี่ยเยอะไม่แพ้เกมไหนเลยก็ว่าได้ครับ หลังจากที่เดือนที่แล้วนะ X กับ Dragon Ball ไปครับ เดือนนี้มีการอัปเดตของขายกันเข้ามาเพียบ เอาใจสายเปย์กันแบบสุดๆเลยครับ ทั้งแฟชั่น costume ต่างๆ แม้ว่าจะมีเกมใหม่ออกมาท้าทายกันทุกเดือนครับ แต่ว่า พับ จี ยังมีคนออนไลน์กันเยอะมากๆ และยังดีพอที่จะเข้ามาติดอันดับเช่นกันครับ อันดับที่ สาม Free Fire บอกแล้วว่า Free Fire นั้นเอาจริงครับ ช่วงเปิดเทอมเนี่ย Free Fire ยังแรงอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากที่ สี่ มาอยู่ที่ สาม ในเดือนนี้ครับ นี่เกม shooter ขวัญใจเกมเมอร์วัยรุ่นครับ ที่แอดยกให้เลยว่าเป็นเกมที่กิจกรรมแน่นเซิร์ฟครับ และของขาย item shop นั้นเยอะจริง กวาดรายได้กันไปแบบถล่มทลายทั่วเอเชียครับ รอบนี้กิจกรรมยิ่งใหญ่มากๆครับ ฉลองครบรอบ เจ็ด ปี แจกของรางวัลร่วมสนุกกันแบบแน่นเซิร์ฟและรวมไปถึงการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ คือการฟาดฟันระหว่างตัวแทน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยนะ ใครจังหวัดไหนเนี่ยลองดูตัวแทนจากจังหวัดของตัวเองครับ ตามเชียร์กันได้เลย แม้ว่าจะไม่ใช่เกมมือถือที่ดีที่สุดนะ แต่ว่า Free Fire เป็นเกมที่เล่นสนุกปนหัวร้อน เจ็ด ปีผ่านไปครับ มันอาจจะเป็นเรื่องราวในช่วงเวลาชีวิต ช่วงวัยรุ่น ช่วงวัยเรียนของใครๆหลายๆคนครับ ที่เคยเล่นเกมนี้กับเพื่อนๆของเรา และที่สำคัญครับ เกมนี้กิจกรรมเยอะแน่นทุกเดือนจริงๆครับ อันดับที่ สอง Wuthering Waves ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องครับ แทบจะหาเกมไหนมาเปรียบเทียบได้ยากจริงนะ แต่สุดท้ายครับก็หล่นมาจากที่ หนึ่ง จนได้สำหรับ Wuthering Waves ครับ นี่คือเกม ทรี ดี Open World ครับ กราฟิกอนิเมะเต็มขั้นทำถึงครับ มาแบบอลังการงานสร้างจุกๆกันไปเลย ให้เราจัดทีม สาม ตัวละครออกต่อสู้สลับการใช้งานกันได้ตลอด เน้นการเล่นแบบทำคอมโบครับ แล้วก็ท่องเที่ยวผจญภัยในโลกกว้างกันได้แบบอิสระ รองรับการเล่นบน พี ซี กันได้ด้วยครับ นี่คือเกมแอคชั่นที่มาแรงคนเล่นเยอะที่สุดในขณะนี้แหละครับ อันดับที่ หนึ่ง Cookie Run Tower Adventure เกมที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ครับ คงเป็นเกมไหนไปไม่ได้ครับ กับ Cookie Run Tower Adventure นั่นเองนะครับ เปิดตัวกันไปได้ไม่นาน แต่ว่าคนเล่นในอย่างเยอะ สุ่มหาตัวละครเปิดกาชากันมันแทบไม่มีพักกันเลยใช่ไหมล่ะครับ นี่เกมมือถือ Adventure ผจญภัยครับ จากซีรีส์ Cookie Run นั่นเอง ที่ทำมากี่ภาคเนี่ยก็ได้รับความนิยมสูงจริงครับ ตั้งแต่ Cookie Run Kingdom กันไปแล้ว ตัวเกมจะเน้นการเล่นแบบตะลุยด่านครับ แก้ไขปริศนาตามหอคอยต่างๆ สามารถเล่นกับเพื่อนต่อสู้ตามด่าน หรือช่วยกันตีบอสก็ทำได้ครับ มุมมองการเล่นกึ่งด้านบนแบบนี้เลยนะ เล่นง่ายไม่เวียนหัวครับ กราฟิกยังคงเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ใส่ความน่ารักมาเต็มๆครับ และที่สำคัญครับ ตัวเกมนี้มีภาษาไทยครับ จุดนี้หายห่วง ยอดคนออนไลน์สูงมากครับ เดือนหน้าคงต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าจะสามารถรักษาแชมป์เอาไว้ได้หรือไม่ เพราะว่าจะมีเกมใหม่ที่จะทยอยเปิดตัวกันใหม่เพียบครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเกมมาแรงคนเล่นเยอะประจำเดือนนี้ครับ ทั้งหมด สิบสอง อันดับเกมฟรีด้วยกัน หลายชื่อเกมเนี่ยอาจจะใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ครับ ใครที่อยากได้เกมที่มีคนเล่นเยอะๆบนสโตร์ไทยเนี่ยมาดูคลิปนี้หาเกมเล่นกันได้เลยแต่ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ